เอาละครับผมแม่หายหน้าหายตาไปนานเป็นเดือนเลยนะครับไม่ได้เจอกันนานสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock191 กับเกม BeamNG.drive ครับวันนี้ครับมีรถอัพโหลดมาใหม่โดยที่ผมไม่ต้องลง mod เองนะฮะมันเป็นรถโอ้โหใช้คำว่ารถอะไรอ่ะ คนเรียกมันว่ารถอะไรผมบางทีผมก็เรียกเคบางทีผมก็เรียก โอ้โห จะตีเป็นภาษาไทยว่าอะไรเนี่ยมันชื่อฮิโรชิเหรอ โห Heavy Machinery มันเป็นรถที่อยู่ในเหมืองอะนะทุกคนที่มันจะขนอิฐขนปูนขนแร่อะไรต่างๆคือแบบจำนวนเยอะมากๆดูนะฮะมีหลายคันมากๆนะฮะประเทศไทยมันเรียกว่ารถอะไรทุกคนรู้บอกผมที ผมสรรหาผมเคยจำชื่อมาแล้วแต่ผมลืมแล้วแปลว่าช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นรถใหญ่แล้วกันนะฮะที่เอาไว้บรรทุกโอ้โห แร่เลอแล้วคือมันไม่ใช่รถธรรมดาทุกคนมันสามารถ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเขาจะบรรทุกหินก้อนใหญ่อะไรพวกนี้ตามเหมืองแร่อะไรเงี้ยเห็นไหม ยกได้นะครับดูนะฮะนี่โชคอัพตรงนี้ โอ้โหนำมาได้สมจริงมากๆฮะ ยกสุดได้เท่าไหร่โอ้โหมีเสียงด้วยเห็นไหม เก็บรายละเอียดดีมาก เห็นไหม มีทรงมีเสียงมีบรรทุกคงบรรทุกหินสุดแล้วนะฮะ แล้วดูเดี๋ยวนี้ติดเจ็ตโต้แล้วทุกคนใส่โทโบมาด้วยเป็นไงเท่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โห โหจะไปท่าไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหมุนด้วยมันหมุนด้วยมันหมุนทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะทุกคน โอ้โห อ๋อต้องไปฝั่งนู้นนะ คือผมก็งงอะงงกับทิศอะอันนี้พูดตามตรงเลย ผมงงกับทิศมันมากนะฮะ ขอลองซิ่งหน่อยฮะ ดูฮะ ใส่เจตโต้ด้วยนะฮะ โอ้โหจริงแล้วรถวิ่งช้าฮะเดี๋ยวเราเอาไปกระโดดนู่นกระโดดนี่กันด้วยนะรถคันนี้ โอ้โห โอ้โห กระโดดข้ามไปเลยฮะ แป้งลูกยางหนักแน่นหนักหน่วงฮะ โอ้ย เอาเรื่อง ไอ้รถคันนี้ผมไปเปิดดูข้อมูลมันเรียกว่าอะไรสแลชดัมอะไรสักอย่างแต่เอาเรียกว่ารถเหมืองดีกว่านะทุกคนเนาะ รถบรรทุกเหมืองนะ สมรรถนะนะฮะแรงบิดสูงมากนะครับอาจจะไม่ได้แรงปูดปาร์ตนะฮะแต่เรื่องของการแบบขึ้นที่สูงหรือขึ้นอะไรพวกนี้ แรงเฉื่อยแรงบิดเขาเยอะจริงๆนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าโค้งทุกคนด้วยดูก่อนนะเดี๋ยวลองขึ้นเนินตรงนี้ก่อน เอาไปเนินเบาๆแล้วกัน โอ้โห แต่หินเต็มหลังรถเลยเป็นไง ดูแล้วทุกคนว่าไหวไหม ดูนะดูนะ โอ้โหอย่างสวย อ๋อมุมมองภายในโหไม่ได้เล่นนานลืมเลยว่ามุมมองภายในนะ โอ้โห มุมมองสมจริงนะทุกคน โอ้โห เอาเว้ย ดูฮะขึ้นทางเนินนะสะพาน กับการบรรทุกหินหนักๆฮะ สบายนะฮะวิ่งเลนเดียวไม่ได้เลยครับต้องวิ่ง2เลนรถนี้แดกเลนชาวบ้านครับผม โอ้โห ความเร็ว17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ สบายสบาย easy ครับผม แบรนด์อะไรฮิโรชิเหรออ๋อพ่อชินจังปะเนี่ย ไปฮะ โอ้ไปฮิโรชินะ เห็นไหมฮะ ขึ้นได้สบายนะทุกคน โอ้โห มีสูงกว่านี้ไหมมีชันกว่านี้ไหมน้อง เฮ้ยนี่เริ่มชันขึ้นนะทุกคนเริ่มอื่นแล้วนะ พอแล้วจาก17ตกมา15นะ ดูนะฮะทดสอบ <laughs> แรงทางชันนะ พอเร็วตกนะครับ12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ทุกคนนะเริ่มเห็นแล้วนะครับ โอ้มันทุกหิน เลยฮะ โอ้ขึ้นไหวนะครับแต่อาจจะช้าหน่อย ตามสตาร์ทแล้วขึ้นเขาครับอาจจะไม่ได้แรงมากแต่จะเล่นแรงบิดที่แบบ ไปได้สูงนะฮะ แต่ถ้ารถแรงส่งไม่ดีนะถ้าจอดกลางทางนี่คือดับแล้วไปต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจอดกลางให้ทุกคนดูก่อน ดูนะฮะ นี่ไหล ผมขึ้นเบรกมือไว้ก่อนนะ ถ้าตามหลักแล้วคือขึ้นไปต่อไม่ได้นะถ้าแรงบิดไม่สูงต่อครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่คือรถที่แรงบิดสูงครับต่อให้เป็นเนินก็ยังไปต่อได้ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริง นี่คือมองภายในจากคนขับจริงๆฮะ เดี๋ยวถ้าผมกดคันเร่งทุกคนดูเท้าคันเร่งนะเห็นไหมถ้าคันเร่งกดลงนะฮะถ้าผมกดเบรกเห็นไหมฮะเบรกกดนะครับ กดเกียร์ P สีแดงขยับไหมเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมกดปุ๊บคันเร่งคันเร่งคันเร่งกดตามด้วยนะครับค่อนข้างสมจริงนะทุกคน ดูฮะโอ้โห ใช้ได้ครับ วิธีทำไงรถเร็วขึ้นนะฮะก็ ดำทิ้งแม่งเลยครับผมถ้าอยากรถเร็วขึ้นนะ เห็นไหมฮะงานนิดเดียวครับอยากให้รถเร็วขึ้น นี่เอาหินเททิ้งเลย แค่นี้รถก็จะวิ่งไปได้ไงไวขึ้นแล้วเห็นไหมฮะโอเคออกตัว20ได้ไหม โอ เห็นไหม ง่ายขึ้นเยอะเอาหินเทียมไว้กลางทางแม่งเลย นะฮะรถขึ้นง่ายกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> เร็วขึ้นแล้วเห็นไหมฮะโอ้ วิธีการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดนะ สุดยอดอัจฉริยะ รถขาวเอ้ยไฟลุกเฮ้ยไฟลุกไฟลุกโอ้โห โอ้โห ตรงนี้ฮะจะเป็นแยกวัดใจสุดเพราะว่าตรงนี้เราจะดูความชันนะฮะมันสูงแล้วก็โค้งด้วยฮะหักศอกด้วยนะ ผมเพิ่งไปขึ้นดอยอ่างขางมาอารมณ์คล้ายๆกันนะ จะสูงแล้วก็หักขึ้นด้วยรถแรงบิดไม่ถึงนี่คือ จอดนิ่งนะ ดูฮะคันนี้จะขึ้นได้ไหม โอ้โหนี่มีที่ปีนขึ้นไปนะ ดูว่าจะขึ้นได้ไหม ไหวไหม เห็นไหมเห็นไหม ทั้งชันทั้งหักโค้งหักศอกด้วย โอ้ โหเป็นไงฮะ พอเร็ว8 กิโลต่อชั่วโมงฮะ โอ้โหอืดมากเหมือนจะไม่ไหวนะ แต่ไหวครับทุกคน นะมีทางบอกด้วยทางชันนะเนี่ย โอ้โหสภาพเหมือนจะไม่ไหวทุกคนแต่ไหวเว้ย บอกแล้วแรงบิดมันถึงจะเฉยๆช้าๆหน่อย แต่ขึ้นบนยอดนู้นได้สบายฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โหแรงบิดไม่ธรรมดาครับนี่คือ รถที่มีสมรรถนะแรงบิดสูงนะครับผม โอ้ ไปแล้วแรงบิดสูงนี้ต้องโดดลงโชว์ทุกคนดูหน่อยฮะ ไปกันเลย เสียงดังฟังชัดฮะ แตกกันไปรถ พังยับหินกระแทกอีก มาครับเดี๋ยววันนี้เอารถ มาไหลลงจากที่สูงหน่อยนี่มันทุกอะไรมาเนี่ยเป็นปูนเลยเหรอ ไหนนึกว่าน้ำตาลที่มดเป็นผล น่าจะเป็นปูนนะครับผมโอ้โหขนปูนมาเลย มาเราดูฮะไหลลงจากที่สูงแล้วรับแรงกระแทกจะเป็นยังไงนะฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ หูภาพกระตุกเลยอ่ะ อุ้ยเครื่องแตกเหรอ แรงมากฟิว นี่เป็นไง โอ้ยอย่าง smooth อุ้ยเครื่องแตกล้อหลังเบรกเลยฮะ อุ้ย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  อุ้ยปูนกระจายเฮ้ยปูนแตกด้วยเหรอ โอ้โหเพิ่งรู้ปูนแตกได้ครับ โอ้ นี่เร่งเครื่องนะฮะ พังหมดฮะ โอ้โหเพิ่งรู้ ปูมันแตกได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหกระจายเป็นเสี่ยงเลยฮะ เอาเรื่องจัด มาขนหินดูบ้างฮะ ขนหินนะฮะหินพูดชัดๆว่าหินนะฮะอย่าเพี้ยน ไปครับ ซิ่งซิ่งครับ วิ่งเต็มแรงเลยถนนโอ้ยเครื่องแตกแล้วฮะ ไปครับลง smooth ไหม โอ้ย smooth โอ้ยเอ้ยโอ้โหล้อหลังมันเบรกผมไม่ได้กดเบรกทุกคน เหมือนล้อหลังมันตายอ่ะ เวลาเร็วมากๆจนเครื่องพังล้อหลังมันจะล็อกทันทีเลยนะครับทุกคน โอ้โห หินกระจัดกระจายครับงานนี้ โอ้โหเดี๋ยวไปทดสอบหลายๆด่านนะทุกคนนะ มา โอ้รถเหมืองแร่ติดเจ็ตโต้ใส่เทอร์โบพุ่งปุ๊ดปู๊ดกันดูบ้างฮะ ไปกันเลยไอ้หนู งานนี้แรงที่สุดแล้วฮะโอ้โห โอ้โหดู เฮ้ยล้อมันเบรกเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนล้อมันเบรก เห็นทันไหม ล้อมันเบรกเอาตายเลยฮะ เฮ้ยเห็นไหมล้อหลังล็อกเลยเห็นไหมไม่หมุนเลยอะ ล้อมันเบรกเลยนะครับ ขออีกรอบได้ไหม เมื่อกี้เห็นเลยว่าล้อมันเบรก แล้วคนดูภาพไปปกติไปพร้อมๆกันนะ ดูนะผมไม่ได้กดเบรกนะ ปุ้มเห็นไหมปุ้มปุ๊บล้อแม่งล็อกเลย ล้อล็อกเลย โอ้โห ผมมองเห็นข้อเสียของรถคันนี้แล้วครับคือความเร็ว เร็วมากไม่ได้ครับถ้าเร็วแบบติดเทอร์โบ ล้อมันจะล็อกตายทันทีฮะเหมาะสำหรับการขับช้าจริงๆแล้วคันนี้ ขับเร็วไม่ได้นะฮะอันตราย มา <laughs> ไหนๆก็มาแล้วขอเอารถซ้อนกันหน่อยฮะ มาดูกันฮะเดอะแบกของเรา ไปไงครับเนี่ย พอนะฮะ3 2ไป ไปกันเลยเร็วๆฮะ ตามความเร็วด่วน เบรกแล้ว เว้ยอุ้ย ดูแล้วกระบะพ่อกับกระบะ ไปด้วยกันได้อะ โอ้ โหล่างอะ โอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ผสมล่างกันได้ด้วยเฮ้ย โอ้โห เอาจริงนะผมว่าผมไม่ติด speed นะมันจะไปได้ยันสุดปลายทางเลยแหละเดี๋ยวลองแบบไม่ใส่เทอร์โบดูนะฮะการใส่เทอร์โบมันทำให้รถวิ่งเร็วแล้วก็ เครื่องพังไวนะฮะแล้วเครื่องก็แตกล้อก็ล็อกรถก็คว่ำเพราะฉะนั้นค่อยๆไหลไปฮะ เบรกบ้างอะไรบ้างนะ ผมจะดูว่ามันจะซับแรงกระแทกได้ดีขนาดไหนอ้าวไม่ทันอีกแล้วรถ เฮ้ยแต่ล้อไม่ล็อกว่ะล้อไม่ล็อกโอเค โอ้โหโอ้ยเด้งเป็นจิงโจ้เลยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่แม่งตีลังกาครบรอบ <laughs> เห็นใช่ไหมทุกคน ตีลังกาครบรอบเลยอ่ะโอ้ มีการเด้งตึ้งหมุนไปรอบนึงเลยนะ โอ้โห เสียงน่ารำคาญจริงจังเลยนะฮะแหม โอ้นี่คว่ำครับ โอ้ไปไม่ได้แล้ว ล้อไม่มีแรงสนับสนุน รถผสมพันธุ์กันได้ด้วยนะฮะธรรมดา ยอด สิ่งที่ผมสงสัยในรถคันนี้คือด่านเนี้ยผมอยากรู้ว่าความเร็วมันจะพอที่กระโดดข้ามสะพานได้ไหม มาลองดูกันนะ สะพานตรงนี้นะไม่ว่าจะรถมากี่คันกี่คันส่วนใหญ่แล้วกระโดดข้ามได้นะฮะถ้าความเร็วถึง150เท่าไหร่เนี่ยนะฮะ แต่สำหรับเจ้ารถบรรทุกเหมืองคันนี้ จะรอดหรือเปล่า ไปชมพร้อมกันครับ เฮ้ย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  ยางแตกโอ้ย นิดเดียวผมว่าอาจจะต้องถอยตั้งไหลอีกนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้ยตกหูตกเหวไปเลยอะ อีกสักนิดนึงกันนะให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อย ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ความเร็วอ่ะ อีกแค่นิดเดียวจริงนะทุกคน ทำมาเกตได้อีกระยะอีกสักนิดนึงนะ โอ้ไปได้สบายฮะ รอแป๊บนึงนะ โอ้ถอยหลังนี่โอ้ควันย้อนเลยอะ ควันท่อย้อนเลยอะ แหมตาแรงฟิสิกส์จริงๆรถคันนี้ โอเคอีกสักนิดนึง อีกนิดนึงแล้วกัน ถอยหลังให้ไม่ได้ที่ นะ เอาละฮะ เตรียมตัวแล้วทุกคน พอยังโอเคผมว่าพอแล้วไปกันเลยฮะ ที่ความเร็วอาจจะไม่ได้ที่ฮะตอนนี้ความเร็วได้ที่แน่นอนต้องมี150บวกเมื่อกี้นิดเดียวนะทุกคนแตะขอบได้แล้วนะ ไปฮะ เฮ้ยชุบเนี่ยแหละจังหวะนี้แหละทุกคนครับนี่ไงข้ามได้แล้วอุ้ย ข้ามได้ฮะแต่การลงอาจจะ hardcore ไปหน่อยเฮ้ยกระบะหายไปไหนวะ โอ้โหข้ามไปนู่นเลยกระบะขนโอ้โห เหลือแต่โครงอะแหม่ ข้ามได้ถึงแม้จะเหลือแค่โครงก็ตามฮะ โอ้โหทั้งตัวขับกระบะหายไปไหนไม่รู้นะทุกคนนะ ใครเอากระบะไปมาคืนโอ้อยู่ฝั่งนู้นครับแม่ดูว่าหายไปไหน อยู่นี่นี่เองนะครับผม เอาเรื่องจัดนะฮะรถคันนี้ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรเกมนี้คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยฮะเดี๋ยวว่างๆมาทำให้ดูใหม่นะเจอกันคลิปหน้าครับ